หมดแรงแล้วไอ้อ้วน
<laughs>
ไอ้อ้วนหมดแรง
ไอ้อ้วนหมดแรง
โอ้ยเหนื่อย
<laughs>
ไอ้อ้วนเหนื่อย
ร้องอ่ะ มีร้องด้วยเหรอ
เขาว่าตอนเตะไม่มีเสียง
เออ มีร้องด้วยเว้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันสวยๆออกสวย
มีร้องด้วยครับมีร้องด้วยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs>
ร้องโอ้ย โอ้ยหมดแรง
โอ้ยโอ้ยออกการคู่ต่อสู้เห็น
เออออกเลย
เออวันนี้ดูไม่มีแรง <chuckles>
ไม่ออกกำลังกายนานไง
กินไปเยอะกินเยอะอย่างเดียว <chuckles> นี่ไงคุณพี่เดียพี่เดียก็ถ่ายไปให้แล้วค่ะเออให้พ่อชอปเปอร์มาเรียนที่เนี่ย
นี่ไงเขา
เออ
ค่อยมาไง
จะได้มาสมัครกับครู
มีเพื่อนมา
หมดแรงแล้ว
มือสะบัดห้ามเตะสะบัดไปข้างหลังห้ามเตะ
เหนื่อยเหนื่อย แรงเลยภูมิ โอ้โห
ไม่มีแรงแล้ว
ต่อยเหมือนเล่นเลยอ่ะ
<chuckles>
เออจริงจังเลยดิโหต่อยเหมือนแบบอยู่บ้านก็ได้งั้นน่ะ
ไม่แรงใช่ไหม นี่
เออ
โอ้ยขาเป๋แล้ว <laughs>
เป็นลม <laughs> เป็นลม
ออกงานยกแรกเลย
ยอมแย่ยอมแย่
รอแย่อะไร ลองไหม
เฮ้ยมาปากดีตอนต่อยเสร็จแล้ว
ก็เพิ่งมา
แหม
อ่าเดี๋ยวให้พ่อเขาลงเตะบ้าง
พ่อเหรอนั่งดูพอ
ลองลองลองดูไหวปะล่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าพ่อสมัครก่อน
รอบหน้า แหมเอารอบนี้นะจ้า
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนเธอก็จะมาต่อยนี่แล้วไง
ครับเออ
เออ เดี๋ยวให้ชอปเปอร์มาเป็นเพื่อน
สองพี่น้องดูโอไปไหนครับเนี่ยไม่มาเหรออาจารย์
ไม่ได้มา
อืม
หรือไม่สบายก็ คงไม่มาหรือยังไงไม่รู้
ครับ
เอาไม่นั่งพักเหนื่อยเหรอ
ตัว
เตรียมตัวคุณภูมิเตรียมตัวเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนเขา
เร็ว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  เตรียมตัว
โอ้ยทำดี
เออเป็นนักมวยคนแรกก้าวมาตกเวที
เพื่อนดูอยู่เนี่ย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไอ้นี่นะไม่ได้นี่นะ ตกเวทีน็อก <chuckles> น็อก
ๆนี่นวมอยู่นี่
อ่ะน็อกคาเวทีไม่ผมไม่ได้โดนน็อกนะผมตก
กินนิดเดียวพอน้ำ
มามือมา
อ่าอ่ะ
ที่หนึ่ง
ต่อยกี่ยกนี่
สี่อู้
เดินสี่ครั้งฟังถึงห้า
เออ
อ๋อโอเคห้า <chuckles>
ออบยืน
หอบหืด
เย็นเลย
<chuckles> หอบหืด
เฮ้ยเธอก็รอแป๊บนึงสิ
ที่เดี๋ยวเจ็บมือ ต่อยมันจะชัดนะ
ใส่เหยาะแยะเหยาะแยะ
เอ้าต่ออย่าไปเรียนเองไหม
ไปไปไป
ไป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 เดี๋ยวรอพ่อเดี๋ยวรอพ่อเขารอดูพ่อเขา
มือตรงมาที่สวย
<chuckles>
ดี ลงมา นี่เอาจริงแล้วสองยกแรกต้องเล่นเฉย
<laughs>
จริงยกนี้
<chuckles>
335
อ๋อ
41
หมายถึงอะไรน้ำหนักอ๋อ ช่วงนี้เนี่ย
ผมยื่นเลย
อมยาใต้ลิ้นด้วย เลยแบบว่ายิ่งภูมิแพ้ขึ้นเยอะ อืม เพิ่งหมอเพิ่งเปลี่ยนยาอมให้อมใต้ลิ้นมา ไปนอนตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่กรนตลอด
ไม่นอนเลย
หรอ
เอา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 อะไรคืออะไร
นอนน้อย <laughs>
หมดแรงแล้ว
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
หายใจลึกๆอ่ะพี่ก็บอกหายใจลึกๆ <laughs> เออ เออได้แล้วได้แล้ว
ตาตาตาดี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 
เออ
ปวดปวด
สาวกีตาร์แน่
ภูมิตั้งการ์ดด้วยนะพอการ์ดตกปุ๊บโดนต่อยหน้าเลย
ใส่ลูกตาเลย
อ่า ต่อยหัวโนมาหลายรอบแล้ว <laughs>
น้องเพื่อนชื่ออะไรเดี๋ยวพี่เติมให้
<chuckles>
เมาคีล่าสัตว์